ไปหาดิบัต้าขโมยเรือแล้วก็เล่นออกจักยาลาไปง่ายจะตายแล้วฉันจะคุยกับตัวเองอยู่ทำไมเนี่ยยอดไปเลยโอ้เริ่มบ้าแล้วเสียงหมูเฮ้ยเฮ้ยหมูควิดหมูเฮ้ยเล่นหนูรถโอ้ ได้หมูชิ้นเห็ดปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ผลไม้เฮ้ยเกมนี้หมูขิดด้วย,ยตามหาแคมป์ของคาร่าคงไม่ไกลหรอกแคมป์อุ้ยได้ก่อนปีนแล้วอ่ะอไป แต่ขอนี่มันกรีนเฮลไปเนี่ยไต่ขึ้นอุ๊บมันกระโดดด้วยคาร่าผมไม่ต้องการให้เราเข้ามาโหก็ปองสเปร์เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้นี่มันลึกลับมากเลยอ่าเข้าคัสซีนฮะ จะให้เห็นหน้ากันก่อนไหมก่อนจะยิงฉันน่ะ <'m> ฉันแดนนี่เพื่อนของลิต้าอ้าวคนละสีเหรอเรียบร้อยโดนจับเลยแกรอดมาได้คนเดียวเหรอ นี่เหรอคาร่าโหมีแบบเข้าจังหวะเลยลงคนป่านั่นนึกถึงกินเทียวเลยฉันถามว่าแกรอดเป็นคนเดียวเหรอ <c oughs> อะฮะโชคดีเกินมิต้ารู้ดีว่ามันเสี่ยงมาได้แค่นี้เหรอแกอยู่นี่ลแ,ลนลแล้วรอก่อนเถอะพี่สาว <c oughs> ฉันเปลี่ยนมาจากยาล่าแล้วแต่แกอยู่นี่คนเดียวฉันต้องการที่พักสักวันสองวันน่ะบิต้าไม่ได้การกุศลนะ นิต้าบอกว่าแกช่วยได้นิต้ายังบอกด้วยภาษาบ้านๆอุ้ยได้ปืนแล้วอุ้ยใช้เลยใช่ไหมกระบอกนี้ยกให้เลยใช่ไหมแกกำพ้าใช่ไหมตลกสินะไอ้เพื่อนพ้องดันสนิทยิ่งน่าหรอได้หนี่คัสเซิลทำแกกำพ้าน่ะ ยังกำพร้าอยู่ด้วยทำไมถึงอยากจะหนีนักล่ะขอให้ยิงคนบนเรือทั้งหมดนะหลังจากไอ้ลูกจินนี้จะอยู่ให้ห่างให้มากที่สุดเมื่อทรราาที่กฎหมายผมคุยกันไว้ไว Simple. simple Castiel's got what 300,000 troops I can't s e ื b u แสดงให้ดูแสดงอะไรวะแผ่นที่เหรอเกาะนี่อเบลิต้าตรตีฐานแล้วเป็นฐานเป็นการพื้นฐานเป็นเการพื้นฐานเป้นฐานเ้นฐเพื้นานเ้นฐา้นก็การพื้าน โอโเป็นเรื่องเป็นลาวเลยครับตอนนี้บอกเลยตอนนี้ล้อไมไปด้วยจุดปิดเราไม่มีเรือไปไหนไม่ได้ไได้วยจนกว่าจะเผาทุกอย่างไหไม่ได้ด้วยนกว่าจะเผาทุกอย่างเนี่นนนยไปไห้จน่จเอยงเี่ยป่วจกจะายอยู่ทั่ว เดี๋ล่ะเหมือนยกยแมนมุมีเส้นทางหลบหลบการไล่ล่าด้วยทั้งหมดนี้ยังมีอยู่ไหมแต่ที่นี่โคตรโบราณเลยทำเพื่อนักท่องเที่ยวแล้วก็ยังมีแลนด์มาร์คต่างๆด้วยไปขวัคอนเตสใครนะคนนี้เอง คนเดียวสู้หนึ่งพันนี่นะครอนเตสเขาคือใครวะบอกลิตาเปแบบนั้น <a bed. S 1> ฉันจะให้อาหารรวมทั้งเรือด้วย <A> แต่ต้องจ่ายด้วยกระสุนและเลือดจะยิงเป็นไงลองยิงสิเอ้ยได้ปืนแล้ว เยิ่มเลยทุกคจะไม่มีปืนเล่นนะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมอ่าได้ไลฟอ,อมากระบอกหนึ่งต้องคุยออกับมันอีกเหรออ่ะเราไปอยู่ที่เกาะแล้วนะอันนี้คือเกาะที่เราอยู่ตอนแรกป่ะเนี่ยแล้วเรือมันล่มตรงไหนวะเนี่ย <c oughs> เรือมันน่าจะล่มๆแถวนี้ แล้วเดินมาอย่างไกลเลยนัเนะเขาบอกว่ามีกระสุนให้นี่เติมกระสุนเศษเหล็ก <laughs> ขโมยครับมีอีกไหมหมดแล้วเหรอพร้อมแล้วไปไปยอมรับพรรกิตไปที่หมู่บ้านนั้นแล้วก็พาคอนเต้มา, <c oughs> มาหาฉันเมาเหรอโอเคน่าจะเมาอยู่แหละ อะไรอ่ะหหว,น,หวน,หนึ่งเดียวปฏิบัติการมันเป็นเนื้เรื่องนะแต่ว่ามันก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้ปืนที่ได้มานะยังต้องมีอีกเยอะครับไปตามหาเอา <Olá. S 1> ขโมยเอาข้างทางได้อะไรมาเ้อ,อได้เสื้อมาแล้วเสื้อมาแล้วใส่เสื้อก่อนนะ เสื้อเดิมมันเปียกนึกถึงเกมลัสเลยหาเรือขับไปเอาไทยหน่อยใช่เหรอที่นี่มีอ่าวไทยเหรอแปบ๊บนึงนะดูแผนที่ก่อนประเทศไทยอยู่ไหนเนี่ย oh <my> มันไม่ใช่มันเป็นแผนที่ใหม่แผนที่ที่ไม่มีอยู่จริงเป็นเหตุการณ์สมมุติขึ้นมาครับเออแล้วก็นะเสียงไฟ แล้วทำไมมันให้เรามาทิ่วไฟอะให้กินเหรอขโมยขโมยอาหารไม่ได้เหรออ่ะตัวเควสมันให้เราไปไปอันนี้วนหนึ่งเดียวโอเคปักหมุดไว้นะ400เมตรอีซี่เรือไม่มีรถไม่มี โอ้ยปืนพกมีตั้ง9ก้าสิบนัดอะปืนกลมีร้อยยี่สิบนัดแค่พกก็ตายหมดแล้วซอนวิกอะรู้จักไหมมะลองดูฟังดังชัดเจนจะสอนแนนด้วยผลคาร่าย่มเลยเก็บปืนคืออะไรวะให้สเตลเหรอ ต้องเลือกให้ดีล่ะโชคดีกาให้เราสเตลว่าเก็บปืนอะ่ะการเข้าไปยืนใกล้ๆทหารมากๆจะสร้างความสงสัยชักอาวุธอย่างรวดเร็วด้วยก็คือเริ่มยิงเลยเข้าใจาละเก็บปืนจะ้ะเราสามารถเล่นสเตลได้นะแต่ถ้าเราถือปืนไว้ศัตรูมันเห็นก็จะยิงเลยเกละท่นี้ไปไม่ได้มีกับระเบิด ต้องไปทางนี้สินะขอ,อเขาวางเนื้อหันเดี๋ยวให้กินไม่ทันวิ่งออกมาแล้วอดกินเลยอ่าข้างล่างแล้วกันนะ160เมตรยังไม่เจอศัตรูเลยไปใกล้ก่อนเจอหมู่บ้าน,นว่ะ ผมว่าต้องมีของอะทหารอยู่ไหนวะลอยเมตรโหโคตรขี้โกงอะเราโคตรขี้โกงเลยคือมันมีบอกจุดไว้น้ำสิเร็วสุดมีหมาป่าด้วยหรอมันจะใช่นะ ้ยในน้ำมีปลาปลาใช่ไหมเฮ้ยเจ๋งว่ะผมไม่รู้ว่าเกมเนี้ยว่ายน้ำเป็นไหมโดดดิตายตายโอ้ยไม่ตายด้วยว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเป็นเจ๋งว่ะก็เลี่ยงเนียฮะอุย กำลังจะขโมยของเลยเรามีปืนพกฐานนีปืนกลเบาวันนี้เรามาเมาในบาร์เป<อ> <c oughs> ิอดอะโคดาชหวนวางขวดวินเลยไม่ต้องลินให้เหนื่อยหวงโปพังอะไร,ะไรแหละฟัง ยังไงก็ต้องมีสองครามต้องมีบาร์คอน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 เตสเจ้วมันรู้ได้ไงเฮ้ยนี่เหรอกวักโป้ที่นี่พิเศษสุดสัตว์นะท่าราชงให้ฉันมาฉันรู้มานานแล้วว่ามีคนหือกับเธอแกก็เหมือนกันเฮ้ย เขาดูจากแกน่ะไม่หรอกมากเหมือนกำลังส่องกระจกเลยป๊วโป้คุ้นทัังเลยตลาลุงคนนี้เสียวลาชิบหายเลยแกผิวปากได้ไหมอะไรนะผิวปากไม่ได้สินะนี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกโป้นไปงับคนเลยเว้ยเฮ้ยเอาไงเฮ้ยอะไรก็ดิอ่ะเงี้ยกระโป้งตกหนุ่มรักเกนอ่ะโอ้โหไม่เอาขามาฝากด้วย โคตรโหดเลยเฮ้ยปืนลุงเท่อ่ะปืนลุงหวนทำไมเฟี้ยวจังอ่ะลุงหวนลุงหัวนทำไรนั่งทำอะไรอ่ะโอเครู้คำตอบแล้วว่าลุงนั่งทำอะไรเอาอย่างเปิดย่างลุงป,อ,ปอดปอด่อนได้เปรียบแตกหนึ่ง แน่ไม่ต้องมาชมเฮดช็อตเฮดช็อตเออหวนกวโปจัดกันเออล็อกแอนโลโกวโปไม่มีแกรนเนตเหรอวะ อันนั้นฝั่งใครอ่ะฝั่งเราหรือฝั่งอ๋อมันยิงกวโป้มาัใม่ใหมายเสร็จสมบูรณ์โอ้หลุงไม่ต้องยิงก็ได้เนี่ยขอเก็บของกันนะลุงฆ่าไอ้หมูเข็มนั่นซะจริงๆแล้วฉันเป็นเจ้าของตายแล้วนี่ อ๋อหมายถึงเป็นอะชิฟเ m e n t อันนี้เอาให้เราไปล่าหมูนะครับมันก็จะแสดงจุดจุดล่าหมูนูน่นข้างบนเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วตอนนี้เราก็มีรถขับแล้วนะมีเก็บเสียงด้วยไหนอมีหรออ๋อของของปืนตะลุงนะใช่ไหมลุงแม่งปืนปืนดีเกินเออโกโปได้ปะ จะกัดไหมเนี่ยน่ารักโอเ่ oh yeah, เลิกเกาตูดได้แล้วอะไรวะ <laughs> เออเออมาแล้วมีบทด้วยอะ่ะกูโป้อยาเป็นเพื่อนแกหรือว่ามันก็ปวดท้องอะ่ะมีทางเดียวที่จะรู้เฮ้ยได้สัตว์เลี้ยงเป็นจระเข้โคตรเจมีม เออดีว่ะเรียกกด G ครั้งเรียกกด G ครค้างไว้กด G หนึ่งทีเพื่อเรียกมันมาเพื่เพอเรียกม,มาสู้ KGB อดีต CIA ่ด <c oughs> ชังยิ่งเยอะกว่าวน,นั้นน่ะหนังโป้ไ <c oughs> อคอมว่าตะลุงแกนี่เป็นอะไรเน,นี่ยเพ่ยงหนังโป้ <c oughs> เดี๋ยวก่อนแผนใหม่แดนนี่นมาเร็วแผนคือกลับไปแคมป์ของคาร่าแล้วนี่เราไปไหนแค่เนี่ยลุงพาไปไหนพาไปเล่นหลังโป๊ไม่เอานะเห็นค, <c oughs> ควันนั้นไหมแปลว่าหอสังเกตการคุณได้รับเสบียงดอกพร้อมกบบวัสดุหายากที่สุดในยาลยา บุกเลียบล่ะดินปืนและสูบดีโม่บอลอนแรและเบียร์ะสอนแกทำอาวุธจากเสร็จขยะอ๋อปืนแบบลุงเนี่ยนะมีเลเซอร์ด้วยอะต้องใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานเสมอจะมาด้วยกันไม่เว้ยแกมีจระเข้แล้วสุ่มเงียบไปลองเข้มันชอบเรียกร้องความสนใจ อยหาเรื่องให้เราไอ้น,นี่อีกแล้วครับสเตล,ล์อีกแล้วเรียกกดสเปซบาร์มาโปโปโดูกดิ๊กไปทำงานกันต้องใส่ดูบ่อยต้องไม่ถืออาวุธพวกทหารก็คงไม่ยิงเราทันทีสินะ งับยินไหวไหมโกโป้เองจะจะตายไหมเนี่ยไม่ตายใช่ไหมพี่ก็เจอว่าเราเป็นอมตะอมตะไหม่านไม่มาเพิ่มอีกตัวแล้วนะ จริงเรายิงก็ยิงดีไหมหยิงไหมหยิงไหมมีประมาณอีกสองเดี๋ยวตัวเดียวเองอเคแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนโกโปรเราไม่ตายหรอกมั่งนะนี่เป็นยัาล่าไหนกินกินกินลออ๋อแบกล่าง อย่างอะไรดูทรมานทรมานมันยิงแล้วว่ะโกโปรฮีดหมดไหมน่ารักมากจริงๆเรายิงเองก็ได้นะเนี่ยนี่แอ้ดอก ขโมยสเสบียงแอดอดโหัวโลดนานะครับเกแล้วไ,ได้ดินระเบิร์ดมา 3. 3> สามผมว่าเขาน่าจะให้ตัวเกมมันน่าจะเริ่มให้เราแบบเก็บง่ายๆขึ้นไปไงเนี่ยเป็นหออ๋อบันไดมี ได้ละได้ปืน M S 1 6บหกคืออะวะเนี่ยคอยดูก่อนปืนไรเฟิลเหมือนกันอ๋อเป็นเหมือนรีโลเวรีโลวเนี่ยเอ้ไม่ใช่รีโลเป็นสนไนฮะเราต้องกลับไปที่แคมป์ของเราแล้ว ฉันก็พูดมาตลอดนะว่าเราควรกลับไปที่แคมป์นะ่ะไปครับได้ของเข้ามาแล้วกดผิอี้ด่ามันยังเล็กอยู่ผมว่าเราสามารถข้ามเกาะไปฝั่งนู้นได้นะแล้วก็เร่งหลอนว่ะามาแล้วมาแล้ว นี่เพ่นกันดีกว่า So what's with all this junk ทั้งหมดนี่คืออะไรอ่ะแกกำลังจะสร้างอะไรอยู่ใจเย็นได้เนี่ย r กฎข้อที่แปดครอิยาต้องรู้จักเธอเอ้ยรู้จักรอเหม,ม,มือนเบ่งมุมนะคะต่อเนื่องแล้วจะวิ่งอ้อมมาทำไมไล่ะวิ่งอ้อมมาทำไมล่ะเมื่อกี้ก็เพิ่งบุกขาน้น เอาดีฉันอยากรู้เรื่องราวจริงๆของแกแหละสถานาีารรเราเลี้ยงเด็กอะ่ะแล้วก็เขาร่วมกลองครับแค่ช่วย ara, คาร่าอยู่จนกว่านางจะช่วยฉันออกไปจากเกาะน,นี้วัดข้อ20เมื่อได้เป็นกรดิยาแล้วคือเะไรกริยาวะวัวหายเกินล้อมคอกแล้วตอนที่เด็กๆต้องติดโคเคนจนงมเงียมงงงงงงแล้วนี่ทางเลือกราคาคือทางเลื <S <S อกหนึ dan, ่ง s n a l อเมริกันดีมความฝันก็โปเกลียดคนขี้แพ้น,นะน่ะอ่อเหรอแค่รักมันมากทำไมไม่ตามฉันอยู่ละ่ะก็โปจะตามแับคนที่ต้องการน่ะหมวดไอ้พวก,มพวกมบมาบ้าบัดโลกเลยเป <c oughs> ็นหลอกดวาเฉยเลยยิง <c oughs> <c oughs> หัวตะลุงนี่ทิ้ง <c oughs> ได้ไมเนี่ย แกยังมีอยู่นะาแกบอกว่าคอปเตอร์ของแกถูกจริงแกซ่อมได้ไหมละ่ะฉันจะพาแกบินไ้ด้วย่ไม่ใช่<ต>มันยังบินไม่ได้แต่ฉันก็กลังพยายามต้องใจเย็นแ,แดนนี่คุณลาที่หวนคอนเทสตะโชว์ทำไมวิ่งช้ากว่าเราเยอะเลยวะผมไม่ได้กดชิปนะเนี่ยอเ,เออดีนะเกมนี้ดีนะที่มีซับไทยนะครับถ้ามีมีซับไทยนี้แบบ คงเงียบตลอดทางอะ่ะเป็นไงเหนื่อยไหมดูอะไรอะ่ะอ๋อสอดแนมสอดแนมไม่เอาน้ำตาลท้งไหนทางไหนถึงแล้วเข้าคดีน,นะครับ Legend returns. The legend needs to piss, Heffa. Who's she? She was a journalist who dared call Antoine a cow. Now she's an outcast, a slave in paradise. And she's not the only one, Danny. 11. ด้วยทุกสิ่งที่มีใช่ครับเกมมันดีฮนะฟาคายแต่ผมว่ามันไม่ค่อยบูเท่ากับฟาคายภาคสี่เท่าไหร่นะภาคสี่มาถึงกบ็บบูเลยภาคห้ก็เหมือนกันนี่นนนนนนนคือตัวรอดมอนทอกเนี่ยน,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 นะการสร้างกิริยุกด้วยทุกสิ่งผมว่าเป็นคือการสร้างอุปกรณ์ด้วย อ่านสับมันยากยากอันนี้คือโต๊ะครับเอาเลยเจนี่ตามสบายหัวหลับขอเลือกอะไรที่เหมาะกับงานดินปืนแล้วก็เศล็กมันเปลี่ยนกระสุนได้ด้วยเหรอเราจะฆ่าคนจำนวนมากให้เร็วขึ้นได้ยังไง นี่ไสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะเปลี่ยนกร r สุนขับปืนได้ไหมไม่ได้หมดแล้วอะ่ะขับได้แค่ปืนเดียวหมดแล้วเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ไหมเครื่องรางไม่ได้แล้ว เองก็เสร a มเจาะก่อได้ด้วยมาดูปร้อมเสริมกันใส่ที่เก็บเสียงฮะมันบังคับให้เราแต่งนะเนี่ยใส่ที่เก็บเสียงอ้าหมดแล้ว โอ้การสร้างนี่มันเสรติดจริงๆอ้าวแล้วกินเลยเนี่ยวันหนึ่งเดียวปฏิบัติการสำเร็จเสร็จสิ้นได้รู้ของเรื่องของการเก็บอุปกรณ์แอร์ดอปนะฮะมาแนวนี้ต้องตามดูครับผมแนวเนื้อเรื่องแล้วนะสามารถนำไปล่าสัตว์ได้ด้วยอ๋อ รู้เรื่องรู้เรื่อง Danny, ไปต่ออยากลองขโมยอะไรเนี่ยอันตรายสุดๆไหมล่ะอยากครับ Danny, ขโมยนาฬิกาไปง่ายๆ่เหมือนกับการนั่งสูบซิก้าเลยใช่เหรอการขโมยนาฬิกาเนี่ยวิ่งเป็นพันกิโลเลยโอ้ยยศหนึ่ง ล้วไปไงอ่ะให้วิ่งไปจริงเหรอเกินไปเป้าให้ว <defense Overwatch> <laughs> ิ่งไปจริงเหรอมันกิโลเลยนะฮัลโหลน้องคงต้องวิ่งไปอ่ะนี่แหละการผจญภัยสู่โลกกว้างเฮ้ยมีมาให้ อุ้ยเอ้าตกขึนได้ปะเนี่ยชิบหายแล้วหนูหล่นแล้วลงไงอ่ะเอาแล้วขึ้นไม่ได้หล่นหล่นหล่นหโอ้ยลดครึ่งหนึ่ง ลดไปครึ่งทำอะไรวะเนี่ยมันไม่ควรมีนะเนี่ยมันอันตรายอันตรายมากๆนาฬิกาเพื่อนไปขโมยนาฬิกาเพื่อนอ๋อเลื่อนเราค่อยๆหลีชิอออืมงงอือ้า ทางดีๆมีไม่ไปนะครับผมไม่ตกไม่ลุ้นไม่เสียวไม่ใช่ผมซา <laughs> สิพง <nào> น่าเลยสินะเล่นได้กี่คนไม่รู้เหมือนกันดุดิ๊กมาเร็วดุดิก๊กนี่ก็เพิ่งมาเล่นฟาคายหก <s> เดี๋ยวรอดูระบบก่อนนะน้องโอมเมืเ่อกี้เราแต่งปืนมา ก็บอกไหนไะเลยหุยบอกนี้อะ่ะอ้ยาเฟียวพันเมตรนี่ทหารเราดีไม่ต้องเดินแต่ก็ไม่เห็นของอะ่ะแค่นั้นเลยเ <c oughs> ฮ้ยมียานผ่านนะ มีรถมีรถคันนี้หรออัลโหลไม่ใช่แล้วขโมยชาวบ้านก็กระไรอยู่เจ็บปืน่อนเจ็บปืน่อนเล่นได้แค่สี่คนครับใช่เหรอฟาคายหเล่นสี่คนเหรออัลโหลบกรถไปได้ไหม ใครจะไปยิงลงน่ะยิงลงอ่ะชาวบ้านอุ้ยอุยเหยียบน่ะรู้เปล่าอย่าฆ่าคนเรือนที่ไรอาวุธขอโทษครับคือเขาเหยียบโกโป้อ่ะอุบัติเหตุครับคนนี้ขับรถชนเสาไฟฮะ 哎，对，口